ครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับใน channel YouTube ต่อนักดนตรีตาบอดครับผมก็สวัสดี ใน วันจันทร์นะครับเริ่มต้น สัปดาห์แล้วก็ เดือน พฤศจิกายนนะครับ เดือนใหม่ด้วยนะครับเริ่มต้นสัปดาห์แรกนะครับของเดือนนะครับ วันที่1นะครับพฤศจิกายน 2564 นะครับ โอเควันนี้ผมก็จะ
หน้าจอหลัก Facebook 7รายการใหม่
พาเพื่อนๆนะครับมาสำรวจในส่วนของแอปพลิเคชัน ที่ หนีไม่พ้นใน YouTube อีกแล้วนะครับนั่นก็คือ YouTube Studio นะครับ ครั้งที่แล้วผม ได้รีวิวเกี่ยวกับ Y Music กันไปแล้วนะครับซึ่งในส่วนของ Y Music นั้น ก็ เวลาเราพิมพ์หาชื่อเพลงอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะดึงเพลงจาก YouTube นั่นแหละครับมา ดึงเพลงจาก YouTube มา ให้เราเลือกนะครับคล้ายๆกับ YouTube นั่นแหละนะครับ ซึ่งคุณสมบัติของเขาก็ ปิดหน้าจอได้อะไรได้นะครับ สามารถเล่นแอปอื่นไปด้วยในขณะฟังเพลง นะครับซึ่งก็ได้รีวิวไปแล้วนะครับครั้งนั้นแต่ว่าวันนี้นะครับ ก็จะมารีวิว YouTube Studio นะครับ ส่วน ในการสำรวจนะครับจะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวจะไป เข้าแอปไปพร้อมๆกันนะครับ สำหรับอาจจะมีเสียง รบกวนบ้างนะครับอันนี้เขาขายอะไรก็ไม่รู้นะครับอยู่ข้างๆรถเขามาขายผลไม้นะครับอาจจะมีเสียงรบกวนนะครับ โอเคครับ เราก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ โอเคเดี๋ยว เรา เข้าไปในแอปไม่ใช่ YouTube Studio นะครับ YouTube Studio สำหรับในแอปYouTube Studio นี้ก็ สามารถไปดาวน์โหลดในที่Google Play Store นะครับเข้าแอป Play Store ปุ๊บ ก็พิมพ์ว่า YouTube Studio หรือไม่ง่ายๆสุดเลยก็ เข้าไปใน YouTube ก็ได้นะครับเข้าไปใน YouTube แล้วไปที่บัญชีนะครับ มันจะมีให้เรารับ มันจะมีคำว่า YouTube Studio ให้เราแตะเข้าไปตรงนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเค ก็ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ เข้าแอป YouTube Studio มาพร้อมๆกันเลยนะครับ
F F YT Studio
นี่ครับ YT Studio นะครับ แตะเข้าไปเลยนะครับ ในส่วนนี้จะมีอะไรบ้างนะ
ยินดีต้อนรับสู่ YouTube Studio อยู่ในรายชื่อ
นี่ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Studio นะครับ ต่อไปเลื่อนไปดูนะครับจะมีอะไรบ้าง แป๊บนึงนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ YouTube Studio
โอเคเลื่อนไปอีกนะครับ
จัดการช่องได้ทุกที่ทุกเวลา
จัดการช่องได้ทุกที่ทุกเวลานั่นก็หมายความว่า คุณสามารถ จัดการ ในส่วนของพวกความคิดเห็นต่างๆนะครับ หรือแม้กระทั่ง ดูผู้ชม ในช่องของคุณนะครับที่มี ใครที่มีช่อง YouTube ก็ลองมาดูตรงนี้นะครับ โอเค
อยู่นอกรายชื่อ
เอา
ดูความคิดเห็นใหม่และตอบกลับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
มีส่วนร่วมกับแฟนๆของยินดี จัดการช่องได้ทุกที่ทุกเวลา มีส่วนร่วมกับแฟนๆของคุณดูความคิดเห็นใหม่และตอบกลับได้ทันทีแสดงรายการที่2จาก3
นี่ครับในส่วนนี้เขาก็จะบอกว่า คุณสามารถตอบกลับความคิดเห็นของ ผู้ที่มาแสดงความคิดเห็นบนช่อง YouTube ของคุณได้อย่างรวดเร็วนะครับ คือพูดง่ายๆคือมันจะเร็วกว่า YouTube ธรรมดานั่นเองนะครับ โอเค ต่อไปครับเลื่อนต่อไป
มีส่วนร่วมกับแฟนๆของคุณ
โอเค
ดูความคิดเห็นใหม่และตอบกลับได้ทันที
เห็นไหมครับ มันจะเร็วกว่านะครับแล้วก็ เวลามีคนติดตามช่อง YouTube เราก็จะ มันจะขึ้นมาไวกว่า YouTube ธรรมดานะครับ
ทำทุกสถิติตามติดทุกการรับชั่วโมงผู้ติดตามและสถิติที่สำคัญอื่นๆแสดงรายการที่3จาก3
นี่ครับ เราสามารถดู สถิติคน คนดูก่อนหน้านั้นคนดู อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ทำทุกสถิติ ตามติดทุกการรับชั่วโมงผู้ติดตามและอยู่นอกรายชื่อ ก่อนหน้าปุ่ม เริ่มต้นใช้งานปุ่ม ถัดไปปุ่ม
เราก็ กดอะไรดี เริ่มต้นใช้งานก็ได้เนาะนะครับถัดไปดีกว่าถัดไปก็ได้นะครับเดี๋ยวลองดู ผมเคยโหลดมาแล้วนะครับทีหนึ่งนะครับ
เริ่มต้นใช้งานปุ่มถัดไปปุ่ม เริ่มต้นใช้งานปุ่ม
เริ่มต้นใช้งานดีกว่านะถัดไปมันแตะไม่เข้า
การแจ้งเตือน0แสดงรายการที่1ถึง6จาก20
ในส่วนนี้พอเราแตะเข้ามาในตรงคำว่าถัดไปนะครับก็จะ ไม่ใช่ พอเราแตะเข้ามาในช่วงเริ่มต้นใช้งานเขาก็จะมีการแจ้งเตือน ศูนย์นะครับก็คือไม่มีการแจ้งเตือนเลยนะครับ ซึ่งมันจะไม่รวมกับ YouTube ที่เราติดตามปกตินะครับ การแจ้งเตือนใน YouTube Studio ในที่นี้หมายถึง พวกความคิดเห็นของเรานะครับที่อยู่ในช่องเราที่เรามีการ ทำผลงานต่างๆนะครับ ความคิดเห็นก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค
เท้า เท้า
ต่อไปครับ
ต่อนักดนตรีตาบอดผู้ติดตาม202คน
ตรงนี้เขาก็จะบอกชื่อช่องนะครับ ต่อนักดนตรีตาบอดผู้ติดตามเท่าไหร่เขาก็จะบอกนะครับ ของผม202คนอยู่เลยนะครับ
ข่าวต่อนักดนตรีตาบอดผู้ติดตาม202คน
โอเคเลื่อนไปอีกครับ
Analytics 28 วันล่าสุด
ตรงนี้นะครับ28วันล่าสุดก็คือ คนดูก่อนหน้านั้นนะครับ
เวลาในการรับชั่วโมง 40.5 ปกติ
โอเคครับ
จำนวนการดู 1.6 พันปกติ
จำนวนการดู 1.6 พันนะครับ
จำนวนการดู 1.6 พันปกติ
ปกตินะครับ คือตรงนี้เราสามารถมาดูได้ว่าตรงไหน ต่ำกว่าปกติตรงไหนสูงกว่าปกติเขาก็จะรายงานเราหมดเลยนะครับในส่วนนี้นะครับ
การเปลี่ยนแปลงของจำนวนผู้ติดตามบวก10ต่ำกว่าปกติ
ของผมเขาก็จะบอกการจำนวน
การเปลี่ยนแปลงของจำนวนผู้ติดตามบวก10ต่ำกว่าปกติ
การเปลี่ยนแปลงของจำนวนผู้ติดตาม นะครับต่ำกว่าปกติ ตรงนี้ก็หมายถึง การติดตามเนี่ย มันขึ้นอยู่กับคนสนใจด้วยนะครับในทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ บางทีที่มันต่ำกว่าปกติเนี่ย คือผู้ติดตามมันยังไม่ถึง เป้าหมายที่เขากำหนดไว้นะครับที่ตามกฎระเบียบของYouTube Studio ที่เขากำหนดไว้นะครับ เพราะว่าของผมมันยังอยู่ในหลักร้อยต้นๆอยู่เลยนะครับ เป้าหมายเขาอาจจะให้เป็นหมื่นเป็นอะไรก็ว่าไปนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เป้าหมายของเขานะครับ ออกไปเลื่อนต่อไป
ดูเพิ่มเติมปุ่ม
ตรงนี้ก็จะเป็นการดูเพิ่มเติมนะครับลองดูเพิ่มเติมดูนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ
ภาพรวม การแจ้งเตือนศูนย์
มันก็จะย้อนกลับอย่างนี้นะครับ
ข่าว เลือกแล้วภาพรวม การเข้าถึง การมีส่วนการเข้าถึง
การเข้าถึง
การมีส่วนร่วม
การมีส่วนร่วมนะครับ ตรงนี้ ถ้าเรามีการ มีส่วนร่วมนะครับ หรือว่ามีคนเข้ามาในช่องเรามาแสดงความคิดเห็นนะครับก็จะมีส่วนร่วมในตรงนี้นะครับ
ผู้ชั่วโมง
ผู้ชมนะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่ามีคน ชมเรา ยังไงแบบไหนนะครับก็ลองแตะเข้าไปตรงนี้ได้นะครับโอเค
ยอดดู 1.6 พันใกล้เคียงกับปกติ
ตรงนี้เขาก็จะบอกยอดดูนะครับ ก็ก่อนที่เราตัดไปแล้วนะครับ ยอดดู 1.6 พันนะครับ ตรงนี้มันไม่พูดก็ไม่เป็นไรนะครับปัดไปเรื่อยๆ
ผู้ติดตามบวก10น้อยกว่าปกติ1
ผู้ติดตามนะครับบวก10น้อยกว่าปกตินะครับตรงนี้ก็อย่างที่ผมบอกแล้วนะครับว่า ผู้ติดตามมันอาจจะไม่ขึ้นเร็วนะครับทันทีทันใดหรือว่า ผู้ติดตามอาจจะน้อย นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับในส่วนนี้นะ มันขึ้นอยู่กับความสนใจของเขาด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ขึ้นอยู่กับ การโปรโมทของ YouTube เองนะครับ ที่เขามีกำหนดมานะครับโอเค
Real time
อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ Real Time เนี่ยนะครับ
72ยอดดู.48 ชั่วโมง
เนี่ยนะครับเขาก็จะบอกหมดเลยนะครับยอดดูเท่าไหร่28 วันที่แล้วอะไรยังไง อย่างนี้นะครับก็เป็นประโยชน์กับเรานะครับโอเค
เปรตสัมภเวสีวรเงินสุริยาชิโคสูง12
ในส่วนนี้ก็จะเป็นเพลงที่ผมได้ร้องเอาไว้นะครับ
วิดีโอยอดนิยม28วันล่าสุดจำนวนการดูแสดงรายการที่1จาก1เปรตสัมภเวสีวรเงินสุริยาชิโคสูง12เสียใจกี่ครั้งก็ยังเลือกเธอไผ่พงศธรโคเวอร์วรเงินสุริยาชิโคสูง12คนบอกมียี่ห้อโคเวอร์วรเงินสุริยาชิโคสูง11มาแจกมาโทสไทยแบบติดตั้งแบบไฟเดียวก็ใช้ได้แล้วครับ7บนถนนสายความดีไม้พิรมพรโคเวอร์วรเงินสุริยาชิโคสูง6
นี่ครับมันจะเป็นเหมือนกับ ลำดับ ที่มีคนดูนั่นเองนะครับ ว่า คนดูอย่างนี้อย่างนี้นะอันนี้เท่าไหร่นะครับ เหมือนมันจะเป็นการจับอันดับนะครับเหมือนเราอันดับเพลงนั่นแหละนะครับโอเค
วิดีโอยอดนิยม28วันล่าสุดจำนวนการดู
วิดีโอยอดนิยมนะครับ
เสียใจกี่ครั้งก็ยังเลือกเธอไผ่พงศธรโคเวอร์วรเงินสุริยาชิโคสูง439
ตรงนี้น่าจะเป็น ในส่วนของคนดูนะครับ439นะครับโอเค
บนถนนสายความดีไม้พิรมพรโคเวอร์วรเงินสุริยาชิโคสูง238
นี่ครับ จำนวนคนดูนะครับ แต่ละเพลงก็ไม่เท่ากันนะโอเค
คนบอกมียี่ห้อโคเวอร์วรเงินสุริยาชิโคสูง138
เห็นไหมครับ มันไม่เท่ากันหรอกนะครับ แล้วแต่คนจะเจออะไรนะครับ
เปรตสัมภเวสีวรเงินสุริยาชิโคสูง136
เห็นไหม ก็จะลดหลั่นตามกันไปเรื่อยๆนะครับ
บอกเคยบอกฮักต้นคูณอนันตาโคเวอร์วรเงินสุริยาชิโคสูง96
เห็นไหมครับ
หน้าแดชบอร์ด วิดีโอ เลือกแล้ว Analytics ความคิดเห็น Playlist
โอเคนะครับ ความคิดเห็นนี่ก็เหมือนกันนะครับ
ความคิดเห็น
เดี๋ยวเราแตะเข้าไปตรงเมนูที่ชื่อว่าความคิดเห็นนะครับ
ความคิดเห็นเลือกแล้ว
ในส่วนนี้นะครับ ความคิดเห็นที่เรา
แสดงรายการที่1ถึง6จาก30
ในส่วนของความคิดเห็นเนี่ยเราสามารถ ถ้าสมมติว่ามันมีคนมาคอมเมนต์ในด้านในแง่ลบนะครับแบบ ในทำนองที่ว่าโจมตีเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็เคยนะครับแล้วผมก็จัดการแล้วเรียบร้อยนะครับ นะ สมมติว่าเราไม่อยากให้ คนคอมเมนต์ความคิดเห็นเราเนี่ยมัน เข้ามาแสดงความคิดเห็นปั่นป่วนเราในช่อง YouTube เนี่ยเราก็สามารถ ปิดในส่วนของ ไม่ให้คนดังกล่าวเนี่ยแสดงความคิดเห็นเราได้อีกต่อไปนะครับเนี่ยเรามาดูกันนะครับ
การแจ้งเตือนศูนย์ ถาม ตัวกรองที่ใช้งานอยู่2แสดงตัวกรองเพิ่มเติมปุ่ม เผยแพร่แล้วปุ่ม ความคิดเห็นที่ฉันยังไม่ได้ตอบกลับปุ่ม
เห็นไหมมันก็จะมีความคิดเห็นที่ยังไม่ได้ตอบกลับนะครับ ตรงนี้มันยังไม่มีนะครับ โอเค
ความคิดเห็นที่ฉันยังไม่ได้ตอบกลับลบตัวกรองที่ใช้งานอยู่ปุ่ม
เนี่ยนะครับ
ค้นหาปุ่ม มีคำถามปุ่ม ผู้ติดตามแบบสาธารณะปุ่ม
เห็นไหมผู้ติดตามแบบสาธารณะนะครับ
สถานการณ์เป็นสมาชิกของช่องปุ่ม
มีหลายอย่างเหมือนกันนะครับ
จำนวนผู้ติดตามปุ่ม
เนี่ย
บนถนนสายความดีไม้พิรมพรโคเวอร์วรเงินสุริยาเช็คโคสูง
คือตรงนี้ก็จะเป็นเพลงของผมที่ผม cover นะครับ
นุชนาใจของ1สัปดาห์ที่ผ่านมาคนดีไม่มีวันตาย
เห็นไหมครับ พอเราเลื่อนไปอีกมันจะเจอคน ที่คอมเมนต์เรานะครับก็คือ ความคิดเห็นของเขานะครับ โอเค
นุชนาใจทองปุ่ม
เนี่ย แล้วมันก็เป็นช่อง YouTube ของเขาด้วยนะครับ
ชอบปุ่ม ไม่ชอบปุ่ม ตอบกลับปุ่ม หัวใจ
เนี่ยถ้าเราจะตอบกลับเราก็มาตรงตอบกลับนะครับ
ตอบกลับปุ่ม
เนี่ยนะครับโอเค
หัวใจ
เลื่อนไปเรื่อยๆ
เมนูการทำงานปุ่มเสียใจกี่ครั้งก็ยังเลือกเธอไผ่พงศธรโคเวอร์วรเงินสุริยาเช็คโคสูง
อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ
สุวรรณจันทร์บาน2 เดือนที่ผ่านมาเพราะมากครับเหมือนพี่ไม้มาร้องเพลงที่ไผ่
นะครับอันนี้ก็จะเป็นช่อง YouTube ของเขานะครับ ที่เขาสามารถมาแสดงความคิดเห็นในช่องเราได้นะครับเนี่ย
สุวรรณจันทร์บางปุ่ม
นะครับนี่คือชื่อช่อง YouTube ของเขานะครับ ถ้าเราเปิดเป็นสาธารณะนะครับ เขาก็จะแสดงความคิดเห็นในช่องของเราได้นะครับ แต่ถ้าเราปิด อาจจะ ปิดไม่ใช่สาธารณะเนี่ยก็อาจจะ คือ YouTube เขาก็จะไม่แนะนำแล้วก็ ถ้าเขาไม่มีลิงก์เพลงของเราเขาก็แสดงความคิดเห็นในช่องเราไม่ได้นะครับ แต่นี่มันเป็นช่องเป็นช่องสาธารณะเนาะนะครับ
ชอบปุ่ม
เนี่ยนะครับ
กำลังใช้ระบบแปลงข้อความเป็นเสียงตอบกลับปุ่ม หัวใจ
นี่ครับถ้าเราชอบความคิดเห็นของเขาเราก็อาจจะตอบกลับว่า ขอบคุณอะไรอย่างงี้ได้นะครับ
เมนูการทำงานปุ่ม
โอเค
หมอนใบเก่ามีเวอร์เงินสุริยาเช็คโคสูง
สมมุติว่า ถ้าเราจะ ปิดความคิดเห็นของคนที่อาจจะมาแสดงความคิดเห็นในช่องเราแล้ว เป็นแง่ลบนะครับหรือว่าทำให้เราแบบ ไม่สบายใจหรือว่าในทางโจมตีเราหรืออะไรก็ตามนะครับ ก็ ยกตัวอย่างนะครับบางทีอย่างเช่น
เมนูการทำงานปุ่มหัวใจ ตอบชอบปุ่ม สุวรรณจันบาง2 เดือนที่ผ่านมาเพราะมากครับเหมือนพี่ไม้มาร้องเพลงพี่ไผ่
โอเคครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่ชอบความคิดเห็นของเขานะครับ เราก็ไปที่ เมนูการทำงานนะครับ ที่เรามีการเลื่อนผ่านมาแล้วนะครับ เมื่อกี้นี้ ลองดูก็ได้นะครับ
สุวรรณจันบางปุ่มชอบปุ่ม ไม่ชอบปุ่มตอบกลับปุ่มหัวใจ เมนูการทำงานปุ่ม
เนี่ยเห็นไหมครับ มันจะมีเมนูการทำงานแต่ละช่อง แต่ละคอมเมนต์ของเขานะครับ มีการคั่นไว้ตรงกลางนะครับ แล้วก็เคาะเข้ามาตรงคำว่าเมนูการทำงานนะครับ โอเค
หัวใจเมนูการทำงานปุ่ม
นี่ครับ ลองแตะเข้าไปดูครับว่าจะมีอะไรให้เราทำกับ ความคิดเห็นของเขาบ้างนะครับ
แสดง3รายการนำออกอยู่ในรายชื่อ
เนี่ย ถ้าเราไม่ชอบความคิดเห็นของเขานะครับ หรือว่าฟังแล้วมัน ไม่เข้าหูเรา เราก็สามารถเอาออกได้นะครับ
รายงานว่าแต่ง นำออก
นี่ครับนำออกได้นะครับ ในส่วนนี้ ส่วนอันที่สอง
รายงานว่าแต่ง
รายงานสแปมนะครับ อันนี้เราก็สามารถรายงานได้นะครับ รายงานให้เขาจัดการ ช่อง ของเขาได้นะครับ หมายถึงว่ารายงานให้ผู้ดูแล YouTube เนี่ย เข้ามา ตรวจสอบ ความคิดเห็นที่เขาคอมเมนต์เข้าไปเนี่ยได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาจะแสดงความคิดเห็นอะไรเนี่ยต้องระวังนะครับ โอเค
ซ่อนผู้ใช้จากช่อง
เนี่ย ต้นผู้ใช้จากช่องนะครับ
ซ่อนผู้ใช้จากช่อง
นะตรงนี้นะครับ ถ้าเราแตะเข้าไปเราลองแตะเข้าไปดูก็ได้นะ
ซ่อนความคิดเห็นนี้และความคิดเห็นในอนาคตจากผู้ใช้มีไหม
เห็นไหมครับ เขาก็จะมีไอคอนขึ้นมาว่า ซ่อนความคิดเห็นในช่องนี้ หรือ ความคิดเห็นที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตหรือไม่ก็คือ มันอาจจะเกิดขึ้นวันพรุ่งนี้ก็ได้นะครับ สมมติว่าเขาอยากจะป่วนเรา เขาอาจจะมา อะไรอย่างเงี้ยพรุ่งนี้ นะครับ คืออะไรที่มันไม่ใช่วันนี้เนี่ย ที่มันยังมาไม่ถึงก็เป็นอนาคตเหมือนกันนะครับ โอเค เขาก็จะถามเราว่า
ซ่อนผู้ใช้ ซ่อนความคิดเห็นนี้และความคิดเห็นในอนาคตจากผู้ใช้มีไหม
ซ่อนความคิดเห็นนี้และผู้ใช้ ในความคิดเห็นนี้ในอนาคตหรือไม่ คือถ้าเราตอบตกลงเนี่ย มันจะเป็นการ บล็อกความคิดเห็นของเขาไปเลยนะครับ ซึ่งไม่ว่าเขาจะแสดงความคิดเห็นในอนาคตหรือในปัจจุบันก็ไม่ได้นะครับ เพราะ เป็นการ ป้องกันไม่ให้เขาแสดงความคิดเห็นนั่นเองนะ ตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับเรานะครับ ซึ่งใน YouTube ปกติมันทำไม่ได้นะครับ ยกเว้น YouTube ที่ใช้ในคอมพิวเตอร์นะครับ ถึงจะทำได้นะครับ ใน PC อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ของเรามันเป็น Android แล้วก็ต้องอาศัย YouTube Studio นะครับ ไม่รู้ผมเป็นอะไรวันนี้ลิ้นผมพันกันนะโอ้สงสัย โอเค
ยกเลิกปุ่ม ซ่อนผู้ใช้ปุ่ม
เนี่ยมันก็จะมีคำว่ายกเลิกกับสร้างผู้ใช้นะครับแต่ผมไม่ทำนะครับเพราะว่า ในแง่ดีของผมนะครับมันเป็นความคิดเห็นที่ดีนะโอเค อันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับโอเคนะครับ
เมนูการทำงานปุ่ม
เห็นไหมครับมันจะมีหลายๆอย่างนะครับ ก็ลองเอาไป สำรวจดูนะครับ
หน้าแดชบอร์ด
ลองเอาไปสำรวจดูนะครับ ลองเอาไปสำรวจดูก่อนนะครับโอเค ในส่วนนี้นะ โอเคครับสำหรับ
ไลฟ์ลงดอนเอสไลฟ์ก้าวหน้า น้องหญิง เครื่องมือ
วันนี้ก็ขอจบคลิปสั้นๆเอ้าไม่ใช่สั้นๆหรอกยาวๆเลยแหละนะครับ
หยุดชั่วคราวหยุด
ไปเพียงเท่านี้นะครับชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับให้ผมด้วยนะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเราไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ